ชายคนนั้นเพียงแค่มองแวบเดียวในโทรศัพท์หลงอ้าวเทียนคุกเข่าต่อหน้าฉันตะโกนภาพถ่ายของอาจารย์เงียบลงทันทีในฐานะเลขานุการของรัฐมนตรีแห่งชาติหัวเซี่ยเขาตกใจจนหน้าซีดเพียงเพราะหลงอ้าวเทียนคือหัวหน้าขององค์กรลึกลับ และทรงพลังที่สุดในชาติหัวเซี่ยองค์กรที่แข็งแกร่งที่สุดจนกระทั่งรัฐมนตรีซูประชุมเสร็จเจ้าเทียนเหรินรีบไปหาท่านรัฐมนตรีซูและพูดว่าท่านผู้นำผมมีเรื่องสำคัญต้องรายงานท่านเรื่องอะไรท่านรัฐมนตรีซูถามเกี่ยวกับเรื่องของเจียงจงเขาส่งภาพหลงจงกวานคุกเข่าอยู่บนพื้นมาให้ผมผมบอกเขาแล้วว่าการทำแบบนี้จะเป็นการจุดไฟเผาตัวเองแต่เขาไม่ยอมฟังเจ้าเทียนเหรินพูดจบและยังยื่นเนื้อหาการสนทนาของตัวเองให้ท่านรัฐมนตรีซูดูท่านรัฐมนตรีซูดูแล้วขมวดคิ้วพูดว่าออกไปก่อนฉันจะโทรหาเขาเจ้าเทียนเหรินรู้สึกว่าตัวเองทำทุกอย่างที่ควรทำแล้วถ้าเจียงชวนสุยอยากหาความตายก็ช่วยไม่ได้เมื่อท่านรัฐมนตรีซูเห็นเจ้าเทียนเหรินออกไปก็โทรหาเจียงชวนสุยทันที สวัสดีเพื่อนเก่างานยุ่งเสร็จแล้วหรือเจียงชวนสุยรับสายแล้วหัวเราะคิกคักอย่ามาทำหน้าตายิ้มยิ้มเกิดอะไรขึ้นกันแน่นายได้ภาพนั้นมาจากไหนท่านรัฐมนตรีซูถามฉันถ่ายเองสิถ้านายอยากได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันถ่ายให้อีกหลายใบถ่ายมุมรอบด้านหรือถ่ายแบบพิเศษก็ได้อยากให้โพสท่าก็จัดให้น้ำเสียงของเจียงชวนสุยเต็มไปด้วยการหยอกล้อทำให้ท่านรัฐมนตรีซูใจสั่นกลัวนายไม่ได้หลอกฉันใช่ไหมท่านรัฐมนตรีซูถามเบาๆแน่นอนเรื่องนี้อย่ามายุ่งฉันไม่ทำอะไรโง่ๆหรอกนายวางใจได้เจียงชวนสุยรู้ว่านี่คือความห่วงใยจากเพื่อนเก่าเขาจึงเก็บความขี้เล่นไว้ดีเดี๋ยวค่อยติดต่อกันใหม่ท่านรัฐมนตรีพูดจบก็วางสายท่านรัฐมนตรีซูรู้สึกสงสัยในใจเจียงชวนสุยโชคดีอะไรกันเนี่ยถึงได้รู้จักกับหลงอ้าวเทียนช่วงบ่ายตามคำแนะนำของเจียงชวนสุยคณะเดินทางไปเยี่ยมชมทะเลสาบตงหูในเมืองเจียงเฉิงตอนสี่โมงเย็นถึงออกจากทะเลสาบตงหูมุ่งหน้าไปยังโรงแรมหัวเมตาเมื่อขบวนรถมาถึงโรงแรมหัวเมตามีนักข่าวจำนวนมากและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่คอยรักษาความสงบเกิดอะไรขึ้นเจียงชวนสุยลงจากรถแล้วถามสวัสดีครับท่านมาพักที่โรงแรมนี้หรือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงแรมรีบวิ่งเข้ามา มองขบวนรถหรูนี้เขารู้สึกตื่นตระหนกเมื่อวานก็พักที่นี่แล้วเกิดอะไรขึ้นที่หน้าประตูเจียงชวนสุยถามอีกครั้งคืนนี้มีดาราดังหลายคนมาพักที่โรงแรมของเราคนเหล่านี้คือแฟนคลับและสื่อที่มารอกลัวว่าคนจะเยอะเกินจนเกิดปัญหาจึงไม่อนุญาตให้รถผ่านหน้าประตูโรงแรมชั่วคราวผู้ที่มาพักสามารถขับรถเข้าไปในลานจอดรถใต้ดินเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยพูดเบาๆรีบเปิดทางพร้อมกับจัดการกระจายฝูงชนที่แออัดหน้าประตูเกิดอะไรขึ้นเจียงชวนสุยพูดดีท่านรอสักครู่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยพยักหน้าวิ่งไปพูดอะไรกับคนอื่นสองสามประโยคขบวนรถของเจียงชวนสุยทั้งหมดเป็นรถโรรอยตอนเช้าพวกเขาก็เห็นมาแล้วจึงไม่กล้าล่าช้าเลยสักนิดโรงแรมหัวเมตาเป็นหนึ่งในโรงแรมที่หรูที่สุดในเมืองหานเฉิง ดาราบางคนที่มาหานเฉิง มักจะพักผ่อนที่โรงแรมหัวเมตาไม่นานหลังจากขบวนรถของเจียงชวนสุยเข้าไปรถตู้คันหนึ่งขับเข้ามาเมื่อรถตู้มาถึงหน้าโรงแรมจงใจจอดลงและเปิดหน้าต่างชายคนหนึ่งที่นั่งด้านในโบกมือออกไปข้างนอกเหมือนกลัวคนอื่นจะมองไม่เห็นชายคนนี้คือหยางปินดาราหนุ่มชื่อดังและเป็นดาราที่มีกระแสมากปิงปิงพวกเรารักคุณปิงปิงพวกเรารักคุณปิงปิงสู้สู้ปิงปิงสู้สู้แฟนคลับที่รออยู่ที่นี่ตะโกนด้วยความรู้สึกสุดใจหลายคนหยิบโทรศัพท์ออกมาถ่ายรูปโพสต์ลงโซเชียลขอบคุณทุกคนที่มารับผมพรุ่งนี้เย็นล็อกช่องถ่ายทอดสดเมาหยาเจอกันไม่เลิกนะหยางปินพูดจบโบกมือให้ทุกคนตอนนั้นรถขับเข้าไปในโรงแรมราวห้าโมงครึ่งรถตู้มาอีกสองคันเมื่อรถตู้จอดฝูงชนจำนวนมากพุ่งเข้าไปตะโกนว่าใช่เหวินเหวินฉันรักคุณคนในรถตู้ลงมาถ่ายรูปกับแฟนคลับอย่างเป็นมิตรและเซ็นลายเซ็นให้สองสามคนเอาล่ะที่รักทั้งหลายฉันต้องไปพักผ่อนที่โรงแรมแล้วใช่เหวินเหวินยิ้มทักทายแฟนคลับที่สนับสนุนเขาอย่างอบอุ่นใช่เหวินเหวินเป็นดาราสาวชื่อดังเป็นนางเอกดาวรุ่งราชินีแห่งกระแสเหวินเอ๋อฉันรักคุณเหวินเอ๋อพวกเราสนับสนุนคุณเมื่อใช่เหวินเหวินเริ่มเดินจากไปเสียงตะโกนดังขึ้นเรื่อยๆเมื่อใช่เหวินเหวินก้าวเข้าไปในล็อบบี้โรงแรมเธอบอกผู้ช่วยข้างๆว่าแฟนคลับน่ารำคาญพวกนั้นไม่ได้ตามมาใช่ไหมใบหน้ายังแสดงความรำคาญและดูถูกพี่เหวินเอ๋อพวกเขาถูกรปภ.กั้นไว้ที่ประตูไม่มีใครตามมาผู้ช่วยมองไปข้างหลังแล้วพูดไปเถอะขึ้นไปพักผ่อนทางผู้จัดจองห้องชุดประธานาธิบดีไว้หรือเปล่าถ้าไม่ใช่ห้องชุดประธานาธิบดีฉันไม่พักนะใช่เหวินเหวินพูดจบหยิบแว่นกันแดดจากกระเป๋ามาสวมเป็นห้องชุดประธานาธิบดีทางผู้จัดบอกฉันมาก่อนแล้วเรามาถึงโรงแรมแล้วไปรับกุญแจที่เคาน์เตอร์ได้เลยพี่เหวินเอ๋อรอสักครู่ผู้ช่วยพูดจบวิ่งไปที่เคาน์เตอร์ใช่เหวินเหวินก้มหน้าสวมหมวกแก๊ปเดินตรงไปที่ลิฟต์ชั้นสูงผู้ช่วยของเธอวิ่งกลับมาพร้อมกุญแจอย่างรวดเร็วหอบหายใจพูดว่าพี่เหวินเอ๋อได้กุญแจมาแล้วครั้งหน้าทำอะไรให้เร็วหน่อยฉันรอนานจนเหงื่อออกแล้วใช่เหวินเหวินรออยู่หลายนาทีรู้สึกหงุดหงิดผู้ช่วยตอบว่าเข้าใจแล้วพี่เหวินเอ๋อจากนั้นผู้ช่วยรีบกดลิฟต์เมื่อลิฟต์ลงมาผู้ช่วยยื่นครึ่งตัวเข้าไปกั้นประตูลิฟต์ใช่เหวินเหวินเดินเข้ามาด้วยท่าทางหยิ่งผยองขณะที่ประตูลิฟต์กำลังจะปิดมีคนตะโกนจากข้างนอกว่ารอด้วยหลินเหยาและฉินชิงชิงวิ่งมาพอดีกั้นประตูลิฟต์ไว้ทั้งสองมาทันเวลาพวกคุณจะจบเมื่อไหร่ยังจะตามมาถึงที่นี่อีกหรือใช่เหวินเหวินเพราะต้องรอนานกว่าปกติรู้สึกหงุดหงิดตอนนี้เห็นมีคนสองคนเข้ามาในลิฟต์และไม่กดชั้นเธอก็ระเบิดอารมณ์ในใจของใช่เหวินเหวินคิดว่าทั้งสองเป็นแฟนคลับหัวรุนแรงฉินชิงชิงหันไปมองใช่เหวินเหวินชี้ตัวเองแล้วถามว่าคุณพูดถึงเราไม่งั้นจะมีใครอีกไม่เคยเจอคนไร้มารยาทอย่างพวกคุณใช่เหวินเหวินแค่นเสียงไอบาเหมือนแม่มดพูดถึงใคร ชินชิงชิงอดไม่ได้ด่าคำหยาบออกมาชินชิงชิงคือสาวเผ็ดร้อนที่มีชื่อในเมืองโมตูจะยอมให้ใครมารังแกได้ยังไงไร้มารยาทเซียวลีเดี๋ยวขึ้นไปโทรหาผู้จัดการโรงแรมปล่อยให้ใครก็ไม่รู้เข้ามาใช่เหวินเหวินมองผู้ช่วยแล้วพูดพี่ชิงชิงช่างมันเถอะไปสนใจเขาเพื่ออะไรเรากลับห้องอาบน้ำแล้วลงไปกินข้าวหลินเหยาดึงชินชิงชิงแล้วพูดจริงๆแล้วหลินเหยาก็รู้สึกไม่พอใจถูกด่าไร้มารยาทโดยไม่มีเหตุผลยังจะมาอวดว่าพวกคุณพักห้องชุดประธานาธิบดีได้ใช่เหวินเหวินหัวเราะเยาะหลังได้ยินเธอเห็นหลินเหยาและชินชิงชิงแต่งตัวธรรมดาเสื้อผ้าไม่มีแม้แต่โลโก้ถ้าไม่รู้คงคิดว่าซื้อจากร้านถูกๆรุ่นลดราคาร้อยบาทสามชิ้นคุณมันบ้าไปแล้วคิดว่าตัวเองเป็นใครชินชิงชิงด่าฉันเป็นใครพวกคุณไม่รู้หรือไม่ใช่ว่าอยากถ่ายรูปหรือจะให้ถ่ายใช่เหวินเหวินพูดจบถอดแว่นกันแดดออกฉันคิดว่าเป็นใครที่แท้ก็แค่นักแสดงอย่าคิดว่าตัวเองสำคัญคุณยังไม่เข้าตาฉันชินชิงชิงแค่นเสียงดาราดังอะไรกันต่อหน้าเธอก็แค่ลมยังไงเธอก็เป็นทายาทมหาเศรษฐีชั้นนำพ่อของเธอยังเป็นรองผู้ว่าการเมืองโมตูคุณบอกว่าใครคือนักแสดงใช่เหวินเหวินโกรธเธอเกลียดที่สุดเมื่อถูกเรียกว่านักแสดงเธอเป็นดาราดังต่างหากบอกว่านักแสดงยังยกย่องเกินไปก็แค่อวดตัวเท่านั้นชินชิงชิงไม่ไว้หน้าใช่เหวินเหวินเลยเธออาจไม่ก่อเรื่องแต่ไม่กลัวเรื่องดีดูสิว่าเดี๋ยวพวกคุณจะยังปากดีอยู่ไหมใช่เหวินเหวินพูดหน้าตึงเมื่อลิฟต์ถึงชั้นบนสุดหลิงหลินเหยาและชินชิงชิงเดินออกจากลิฟต์โดยไม่หันกลับใช่เหวินเหวินรีบตามออกมาตะโกนว่าคิดจะหนีหรือบอกมาสิว่าอยากเล่นอะไรชินชิงชิงดึงหลินเหยาให้หยุดแล้วหันมาถามตอนนั้นใช่เหวินเหวินเลขาของเธอโทรหาผู้จัดการโรงแรมพูดทันทีว่าโรงแรมคุณเป็นอะไรทำไมปล่อยให้ใครก็ไม่รู้มาวุ่นวายกับคุณใช่ที่ชั้นบนถ้าคุณไม่ให้คำอธิบายทันทีเราจะโพสต์ลงโซเชียลมีเดียประนามโรงแรมคุณผู้จัดการโรงแรมรีบขอโทษคุณหลี่รอสักครู่เราจะจัดการทันทีช่วยกล่าวคำขอโทษกับคุณใช่ด้วยเร็วเข้าผู้จัดการโรงแรมให้ความสำคัญมากพาคนสองสามคนรีบขึ้นมาคุณใช่สวัสดีครับงานของเราไม่เรียบร้อยขอโทษด้วยผู้จัดการโรงแรมเดินเข้ามา กล่าวขอโทษใช่เหวินเหวินซ้ำๆโรงแรมดีๆแบบนี้ยังปล่อยให้คนตามมาถึงที่นี่เสียอารมณ์จริงๆใช่เหวินเหวินไม่ยอมหยุดชินชิงชิงมองเหมือนกำลังดูการแสดงถ้าอยากเล่นเธอก็จะเล่นด้วยให้เขาเห็นว่าตัวเองน่าสมเพชแค่ไหนนี่ผู้จัดการโรงแรมมองไปที่หลินเหยาและชินชิงชิงพูดว่าขอโทษทั้งสองท่านท่านพักที่โรงแรมนี้หรือผู้จัดการโรงแรมยังไม่เข้าใจสถานการณ์จึงพูดกับหลินเหยาและชินชิงชิงอย่างสุภาพไม่งั้นล่ะโรงแรมคุณยิ่งแย่ลงทุกวันปล่อยให้คนไร้มารยาทแบบนี้มาพักแค่ลดระดับโรงแรมลงชินชิงชิงถามกลับผู้จัดการโรงแรมยิ้มอย่างอึดอัดพูดว่าทั้งสองฝ่ายอาจมีความเข้าใจผิดผมลดราคาให้จบเรื่องนี้ได้ไหม ไม่ได้ ชินชิงชิงและไช่เหวินเหวินพูดพร้อมกัน มาเข้าร่วมงานครบรอบเจ็ดปีของแพลตฟอร์มเหมาหยาหรือ ชินชิงชิงมองไปที่ไช่เหวินเหวินแล้วถาม เป็นแล้วไง ไม่เป็นแล้วไง เกี่ยวอะไรกับคุณ ไช่เหวินเหวินตอบหน้าตึง เป็นก็พอ คุณไม่ต้องเข้าห้องแล้ว งานพรุ่งนี้ไม่มีส่วนของคุณ มาจากไหนก็กลับไปที่นั่น ชินชิงชิงทิ้งคำพูดนี้ ดึงหลินเหยาไปที่ห้องของตัวเอง หน้าด้านจริงๆ ไช่เหวินเหวินหัวเราะเยาะ เกือบหัวเราะออกมา ไช่เหวินเหวินโมโหจนคำคุณให้ฉันไปฉันก็ต้องไป นี่ไม่ใช่เรื่องตลกหรือ คิดว่าตัวเองเป็นตัวใหญ่หรือไง พี่เหวินเอ๋อสองคนนี้หยิ่งเกินไป ผู้ช่วยรู้สึกไม่พอใจ ไปสนใจคนโง่ๆแบบนี้ทำไม ไช่เหวินเหวินพูดจบสะบัดหัว เดินไปที่ห้องของตัวเอง ผู้จัดการโรงแรมยิ้มอึดอัดแล้วพาคนจากไป ตราบใดที่ทั้งสองฝ่ายไม่ทะเลาะกันก็พอ หลังจากนั้นจะเล่นยังไงก็แล้วแต่ ไม่เกี่ยวกับเขา เมื่อไช่เหวินเหวินกลับถึงห้อง โทรหาเจ้านายของตัวเอง พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนหวาน วันนี้คุณหูวันถูกกลั่นแกล้ง ใครรังแกคุณ คุณหูถาม ตอนที่มาโรงแรมวันนี้ เจอผู้หญิงสองคนน่ารังเกียจ ยังด่าวินเอ๋อด้วย บอกว่าฉันเป็นนักแสดงอวดตัว เหวินเอ๋อได้ยินแล้วเสียใจมาก น้ำเสียงของไช่เหวินเหวินอ่อนนุ่ม เหมือนได้รับความอายุติธรรมใหญ่หลวง พวกเขาไม่รู้จักคุณหรือ เป็นใครบ้างบอกฉันมา คุณหูได้ยินแล้วโกรธ ลูกน้องของตัวเองถูกกลั่นแกล้งนอกบ้าน เขามีหน้าที่ต้องปกป้อง ไม่รู้จักแต่พูดจาหยิ่งมาก บอกให้ฉันกลับบ้านไป จะเข้าร่วมงานครบรอบเจ็ดปีของแพลตฟอร์มเหมาหยา โกรธไหมล่ะ ใช่เหวินเหวินเล่าสถานการณ์ ไม่ต้องสนใจใครก็ขับคุณออกไม่ได้ คุณไปงานครบรอบของแพลตฟอร์มเหมาหยา คุณเฉินโทรหาฉันเอง แสดงเสร็จพรุ่งนี้ก็กลับ ฉันคอยปกป้องคุณ ไม่มีใครทำอะไรคุณได้ ทำตัวให้ดี แค่นั้น คุณหูให้ยาใจแก่ไช่เหวินเหวิน ไช่เหวินเหวินคือต้นไม้เงินของบริษัท คุณหูตามจีบไช่เหวินเหวินมานาน ทุกครั้งไช่เหวินเหวินก็เล่นตัว ทำให้คุณหูรู้สึกอึดอัด ค่ะ เหวินเอ๋อรู้แล้วไช่เหวินเหวินพยักหน้าอย่างว่าง่าย เมื่อได้รับการยืนยันจากคุณหู ไช่เหวินเหวินก็รู้สึกดีขึ้น คุณหูยังมีอิทธิพลในวงการบันเทิงในประเทศ อย่างน้อยในวงการนี้ คำพูดของเขาคือกฎ เซียวลีไปเตรียมน้ำอาบให้ฉัน ฉันจะอาบน้ำให้หอมๆ เมื่อกี้เหงื่อออกนิดหน่อย รู้สึกไม่สบายตัว ไช่เหวินเหวินสั่งผู้ช่วยค่ะพี่เหวินเอ๋อ ฉันไปเดี๋ยวนี้ ผู้ช่วยตอบแล้ววิ่งไปเตรียมน้ำอาบ เมื่อฉินชิงชิงกลับถึงห้อง ส่งข้อความวีแชทให้ชิงเฟิน และเล่าเรื่องที่เจอในลิฟต์ เมื่อชิงเฟินเห็น ตะโกนบอกกัวหมินเสี่ยวหวังและเจียงเทียนว่า พี่น้อง มีงานให้ทำแล้ว มาดูกัน ไอ้บ้าทุบมัน เจียงเทียนด่า ใช่เหวินเหวินนี่ เมื่อก่อนฉันเคยโพสต์จวกมันไปครั้งหนึ่ง ตอนนั้นบอกแล้วว่าไม่ใช่ของดี เล่นตัวและด่าแฟนคลับ น่าเสียดายที่แฟนคลับไร้สมองชอบไปเกาะ กัวหมินเสี่ยวหวังเห็นแล้วยิ้ม มันมาเข้าร่วมงานครบรอบของแพลตฟอร์มเหมาหยาไม่ใช่หรือ บอกลุงหมาก่อน ให้มันใส่หัวไป แล้วค่อยเล่นต่อ ชิงเฟินพูด อืมแคปหน้าจอให้ฉัน ฉันจะส่งให้หมายูหยาน กัวหมินเสี่ยวหวังพยักหน้า เมื่อหมายูหยานได้รับข้อความวีแชทส่งต่อให้เผิงกวินหมา เผิงกวินหมากระโดดขึ้น สมควรแล้วถึงเวลาสร้างผลงาน ทำอะไร ตกใจอะไรนักหนา เจียงชวนสุยมองเผิงกวินหมาแล้วถาม นิสัยเก่าของมัน โรคสมาธิสั้น โรคสมาธิสั้น เผิงกวินหมาเปิดภาพแคปให้ทั้งสองดู ใช่นี่อะไรนะ ยิงขนาดนี้ เจียงชวนสุยไม่รู้จักใช่เหวินเหวินถามออกมา ฉันไม่สนว่าเป็นใคร โอกาสดีแบบนี้มาให้ฉัน เผิงกวินหมายิ้ม จากนั้นโทรหาเฉินเจียทันที คุณหมาเฉินเจียพูดเบาๆงานครบรอบเจ็ดปี คุณเชิญใช่เหวินเหวินมาใช่ไหม เผิงกวินหมาถามใช่ครับ ผมคุยกับคุณหูของพวกเขาเอง เฉินเจียได้ยินแล้วคิดในใจถ้าไม่ใช่ คุณหมากำลังจะเปลี่ยนคนให้เลีย หน้าตาของใช่เหวินเหวินก็ไม่เลว จากสไตล์การเลียคนของหมาช่วงนี้ มีโอกาสสูงที่จะให้มันไปทันที ให้มันใส่หัวไป ยกเลิกทุกความร่วมมือที่เกี่ยวข้องกับมัน ฉันจะแจ้งสำนักงานใหญ่ให้แบนมันทั่วหน้า เผิงกวินหมาไม่เสียเวลา เตรียมแบนใช่เหวินเหวินทันที บริษัทของเผิงกวินหมาก็ทำวงการบันเทิง ที่สำคัญกว่านั้น เขาควบคุมกระแสขนาดใหญ่ การแบนใช่เหวินเหวินเหมือนเล่นของเล่น คุณหมาทำไมถึงเป็นแบบนี้ ใช่เหวินเหวินเป็นดาราดังที่มีกระแส และเราเซ็นสัญญากับเขาแล้ว ถ้าเราผิดสัญญาจะต้องจ่ายค่าชดเชยเยอะ พูดอีกก็ให้ไปซะ คำพูดฉันใช้ไม่ได้แล้วหรือ เผิงกวินหมาขัดจังหวะคำอธิบายของเฉินเจีย เฉินเจียได้ยินแล้วเงียบทันที ใช่ ถูกด่าอีกแล้ว ปากเสียจริงๆ จ่ายเงินก็จ่ายไป เจ้านายใหญ่ยังไม่สน ตัวเองไปบ่นอะไร คุณหมาเข้าใจแล้วจะยกเลิกความร่วมมือทันที เฉินเจียรีบพูดเร็วเข้า เผิงกวินหมาพูดจบวางสาย เผิงกวินหมาเพิ่งวางสาย อาบามากล่าวว่าฉันเพิ่งตรวจสอบเมื่อสักครู่ ใช่เหวินเหวินเป็นคนของบริษัทบันเทิงเคอหลี เจ้านายของพวกเขาคือหูหลี่ คนนี้มีอิทธิพลในวงการบันเทิงอยู่บ้าง ตีมันเผิงกวินหมาลูบแขน เราลูบตัวใหญ่ เจียงชวนสุยโห่ร้อง ตี ต้องให้คุณอาบามาพยักหน้า บริษัทบันเทิงเคอหลี่อะไร ในสายตาคนอื่นอาจดูยิ่งใหญ่ แต่ต่อหน้าอาบามาและเจียงเฉียนชุยไม่ใช่เรื่องอะไรเลย จบแล้ว พาฉันไปด้วย ตีมันด้วยกัน เผิงกวินหมาตื่นเต้นไม่สนว่าเป็นใคร ทำให้หลิงเหยาโกรธตีให้จบ สำนักงานใหญ่ของแพลตฟอร์มเหมาหยาสำนักงานของเฉินเจีย เขาเรียกเลขามาทันที คุณให้ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ยกเลิกทุกความร่วมมือกับไช่เหวินเหวิน และให้เขาคืนห้องชุดประธานาธิบดีของโรงแรมหัวเมตา เฉินเจียสั่งโดยตรงค่ะคุณเฉินเลขาคงสงสัย แต่ก็ไม่กล้าถาม ทำงานมากพูดน้อย คือหลักการของเลขาที่ดี ประสิทธิภาพของแพลตฟอร์มเหมาหยาสูงมาก แจ้งผู้ช่วยของไช่เหวินเหวินทันที และสั่งให้พวกเขา คืนห้องภายในหนึ่งชั่วโมง เมื่อผู้ช่วยได้รับข่าวนี้ก็ตะลึง ทำอะไรกัน หน้าด้านเกินไปแล้ว พี่เหวินเอ๋อเกิดเรื่องแล้ว ผู้ช่วยวิ่งไปเคาะประตูห้องน้ำตะโกน เรื่องอะไร ตกใจอะไรนักหนา ทำให้ฉันตกใจ ใช่เหวินเหวินพูดอย่างไม่พอใจแพลตฟอร์มเหมาหยายเลิกทุกความร่วมมือกับเราและให้เราคืนห้องผู้ช่วยรีบพูดใช่เหวินเหวินได้ยินแล้วชะงักร้องว่าเป็นไปไม่ได้พี่เหวินเอ๋อจริงๆออกมาเร็วเสียงร้อนรนของผู้ช่วยดังมาจากนอกห้องน้ำใช่เหวินเหวินพันผ้าขนหนูแล้ววิ่งออกมาดูแถลงการยกเลิกความร่วมมือจากแพลตฟอร์มเหมาหยาจนกระต่ายน้อยสองตัวของเธอสั่นต้องเกี่ยวกับสองยายนั้นแน่ใช่เหวินเหวินด่าพี่เหวินเอ๋อตอนนี้ทำยังไงผู้ช่วยทำอะไรไม่ถูกไม่รู้จะทำยังไงรีบอะไรพวกเขาผิดสัญญาต้องจ่ายค่าชดเชยเยอะแค่รู้จักคนของแพลตฟอร์มเหมาหยาใครไม่มีเส้นสายบ้างใช่เหวินเหวินพูดจบเตรียมโทรหาคุณหูเพื่อระบายความคับแค้นระบายความอัดอั้นของตนเมื่อโทรศัพท์ของหูหลีต่อสายใช่เหวินเหวินเริ่มออดอ้อนใครรังแกคุณอีกแล้วคุณหูถามก็สองยายนั้นจากเมื่อกี้แพลตฟอร์มเหมาหยายเลิกความร่วมมือกับฉันและให้ฉันออกจากโรงแรมทันทีโกรธมากคุณหูต้องช่วยเหวินเอ๋อนะน้ำเสียงของใช่เหวินเหวินเต็มไปด้วยความคับแค้นทำไมฉันไม่ได้รับข่าว ฉันจะโทรไปถามคุณอย่ารีบฉันจัดการให้คุณรอในห้องสักครู่หูหลีได้ยินแล้วโกรธจู่ๆก็ตรวจสอบศิลปินของตัวเองคนทำธุรกิจใหญ่ ทำไมเด็กๆคารอข่าวดีจากคุณนะใช่เหวินเหวินพูดอย่างว่าง่ายเมื่อวางสายหูหลีโกรธไม่ว่าใช่เหวินเหวินจะเป็นตัวเอกหรือไม่มันกระทบหน้าตาของเขาจากนั้นเขาโทรหาเฉินเจียทันทีน้ำเสียงของเฉินเจียแข็งกร้าวบอกตรงๆว่าศิลปินคุณภาพต่ำของบริษัทคุณไม่คู่ควรกับความร่วมมือของเราไอ้บ้านี่ทำให้หูหลีโกรธหนักหูหลีกลั้นความอยากขว้างโทรศัพท์เฉินเจียไม่ให้หน้าเขาเลยก็แค่พิงเผิงกวินไม่ใช่หรือทุกคนที่ประสบความสำเร็จใครไม่มีเส้นสายหูหลียังไม่ทันโกรธโทรศัพท์ของเขาดังขึ้นเป็นรองประธานบริษัทโซมาคุณหูเรื่องใหญ่แล้วรองประธานตื่นตระหนกเกิดอะไรขึ้นอีกหูหลีรู้สึกหงุดหงิดเพิ่งได้รับข่าวจิ้งจอกรู้สึกหงุดหงิดเพราะเพิ่งได้รับข่าวประกาศยกเลิกทุกความสัมพันธ์ทางธุรกิจกับบริษัทเราพร้อมกันนั้นกลุ่มยี่ตาก็ออกแถลงการภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับบริษัทเราโรงภาพยนตร์ยี่ตาจะปฏิเสธฉายรองประธานพูดอย่างร้อนรนหูหลีได้ยินแล้วตะลึงไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเผิงกวินไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพนกวินเขาไม่มีวันสู้ได้การทำให้ขุนเคืองแค่หนึ่งในนี้ก็เกือบตายตอนนี้ทั้งสามมารวมกันเห็นชัดว่าเล็งมาที่เขาคุณหูฟังอยู่ไหมต่อไปจะทำยังไงรองประธานถามเบาๆอย่ารีบรอฉันถามคนก่อนหูหลีพูดจบวางสายด้วยความหงุดหงิดหลังวางสาย จุดบุหรี่สูบคนเดียวเขาไม่เคยทำอะไรกระทบสามบริษัทนี้บุหรี่ถูกสูบอย่างแรงสองสามครั้งเขาเปิดสมุดโทรศัพท์ในโทรศัพท์โทรหาเจ้านายใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังสวัสดีคุณจางมีเรื่องเล็กๆอาจต้องรบกวนคุณน้ำเสียงของหูหลีเต็มไปด้วยการประจบเสี่ยวหูมีเรื่องอะไรจางถิงถามคุณจางเป็นแบบนี้เมื่อกี้ฉันถูกกลุ่มเพิงกวินฉันเพิ่งได้รับข้อมูลจากกลุ่มเพนกวินและกลุ่มยี่ตาร่วมกันกดดันการทำแบบนี้เป็นการแข่งขันทางการค้าที่ไม่เป็นธรรมขอให้คุณจางช่วยเป็นตัวกลางหูหลีพยายามพูดให้ตัวเองดูน่าสงสารเหมือนเด็กที่ถูกกลั่นแกล้งนอกบ้านกลับมาฟ้องพ่อแม่ จางถิงได้ยินแล้วก็สงสัยทั้งสามบริษัทนี้ร่วมกันกดดันคุณคุณไปทำอะไรกระทบพวกเขาหรือเปล่าตามหลักการมันไม่น่าจะเกิดขึ้นจางถิงสงสัยทั้งสามบริษัทนี้เป็นผู้นำในประเทศทำไมถึงพร้อมใจกันกดดันบริษัทบันเทิงคุณจางฉันรับรอง ไม่เคยทำอะไรกระทบพวกเขานี่คือการกดดันอย่างมุ่งร้ายหูหลี่รีบพูดถ้าคุณพูดแบบนี้พวกเขาก็เกินไปหน่อยถ้าคุณทำตัวถูกต้อง ฉันจะช่วยคุณฉันจะคุยกับพวกเขาจางถิงให้ยาใจแก่หูหลี่ขอบคุณคุณจาง หูหลี่รีบขอบคุณไม่ต้องท่าทำหน้าที่ตัวเองดีไม่มีใครรังแกคุณได้จางถิงพูดจบวางสายหูหลี่รู้สึกผ่อนคลายจุดบุหรี่อีกมวนรอข่าวดีเมื่อจางถิงลงมือแม้แต่สองหมาก็ต้องไปดื่มชาด้วยโทรศัพท์แรกของจางถิงโทรหาเหล่าหวังเพราะกลุ่มยี่ตา มีส่วนในวงการภาพยนตร์ค่อนข้างใหญ่ทุกคนติดต่อกันบ่อยสวัสดีคุณจางวันนี้โทรหาฉันมีอะไรดีเหล่าหวังถามยิ้มยิ้มเมื่อเหล่าหวังเห็นสายจากจางถิงเขาก็รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรเหล่าหวังเรานานแล้วที่ไม่ได้กินข้าวด้วยกันว่างเมื่อไหร่มาหาฉันกินข้าวจางถิงยิ้มแล้วพูดนานจริงๆเกือบปีแล้วที่ไม่ได้กินข้าวกับคุณจางวันไหนว่าง จะเอาไวน์ดีๆสองขวดไปคุยกันเหล่าหวังพูดเลี่ยงๆลุงหลงพูดแบบผ่านๆกลัวแค่ว่านายเจ้าของใหญ่จะยุ่งเกินจางถิงหัวเราะยุ่งแค่ไหนก็ไม่เท่าคุณจางเหล่าหวังพูดถ้าคุณจางไม่บอกจุดประสงค์วันนี้เหล่าหวังจะไม่พูดถึง ยังไงเขาก็ไม่รีบช่วงนี้เหล่าหวังลอยตัวนิดหน่อยเหล่าหวังวันนี้ฉันโทรหานายนายคงเดาได้ว่ามาทำไมทุกคนทำธุรกิจไม่จำเป็นต้องฆ่าคนอื่นให้ตายถ้ามีอะไรทุกคนนั่งกินข้าวด้วยกันคุยกัน ฉันเป็นเจ้าภาพดีไหมจางถิงไม่พูดเลี่ยงกับเหล่าหวังอีกเริ่มเข้าสู่ประเด็นวันนี้คุณจางคำพูดนี้ฉันฟังไม่เข้าใจเหล่าหวังแกล้งโง่ นายพูดแบบนี้ต้องเป็นหูหลี่ทำให้โกรธแน่ไม่งั้นนายไม่พูดแบบนี้จางถิงรู้สึกไม่พอใจเหล่าหวังจงใจหลบเลี่ยงคำพูดเขาถึงจางถิงจะไม่พอใจแต่ก็ไม่แสดงออกเพราะตอนนี้ต้องขอร้องคนที่แท้คุณจางพูดถึงเรื่องนี้เมื่อกี้ฉันนึกไม่ออกเหล่าหวังรีบตำหนิตัวเองนายว่าไงฉันเป็นเจ้าภาพทุกคนนั่งคุยกันจางถิงถามด้วยความมั่นใจอีกครั้งไม่ไปเหล่าหวังปฏิเสธชัดเจนเหล่าหวังจะทำเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดจริงๆจางถิงเปลี่ยนน้ำเสียงให้หนักแน่นคุณจางบางเรื่องคุณควบคุมไม่ได้ถ้าคุณอยากชวนฉันกินข้าวจริงๆฉันจะชวนท่านหลี่มาด้วยทุกคนคุยกันเหล่าหวังเริ่มอวดดึงธงท่านหลี่ออกมาท่านหลี่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเขาถ้าไม่ใช่เพราะฉันเขาไม่มีแม้แต่โอกาสโทรคุยกับท่านหลี่ท่านหลี่คนไหน จางถิงไม่ได้สนใจน้ำเสียงของเหล่าหวังกลับถามถึงท่านหลี่ไม่แปลกที่เขาจะถามใครจะคิดว่าท่านหลี่คือท่านหลี่ตัวจริงคนที่อยู่ในสี่ย่านนั้นท่านหลี่นั้นน้ำเสียงของเหล่าหวังต่ำลงนายพูดถึงท่านหลี่จางถิงร้องออกมาด้วยความตกใจ สูดลมหายใจเย็นแน่นอนเหล่าหวังหัวเราะจางถิงได้ยินแล้วเงียบไปนานโทรศัพท์ในมือรู้สึกงุนงงเหล่าหวังเกี่ยวข้องกับท่านหลี่เป็นไปไม่ได้เหล่าหวังไม่มีพลังขนาดนั้นแถมท่านหลี่ยังมีเวลามายุ่งเรื่องเล็กๆนายแน่ใจจางถิงสูดลมหายใจลึกพยายามสงบความตื่นตระหนกในใจคุณจาง คุณคิดว่าฉันจะล้อเล่นเรื่องนี้หรือฉันกล้าเล่นมุกแบบนี้หรือเหล่าหวังถามจางถิงสองครั้งเข้าใจแล้ว นายยุ่งไปก่อนพรุ่งนี้ฉันเลี้ยงข้าวไหมจางถิงเปลี่ยนน้ำเสียงจากก่อนหน้าเริ่มชวนเหล่าหวังกินข้าวค่อยว่ากันมีเวลาแล้วค่อยติดต่อเหล่าหวังพูดสองแง่ไม่ปฏิเสธและไม่รับปากตอนนี้ต้องทำตัวลึกซึ้งให้จางถิงเดาทิศทางไม่ได้ดีรอสายนายจางถิงถอนหายใจตอนนี้เขาไม่มีอารมณ์โกรธจนวางสายจางถิงยังไม่หายงงเมื่อนึกถึงคำสัญญาที่ให้หูหลี่เขารู้สึกอาย ไม่แปลกใจไม่แปลกใจเลยถ้าเป็นท่านนั้น ทุกอย่างก็สมเหตุสมผลแต่หูหลี่ไปทำให้ท่านนั้นโกรธได้ยังไงทั้งสองไม่ได้อยู่ในโลกเดียวกันมันไม่สมจริงจางถิงคิดไม่ตกแต่เขารู้อย่างหนึ่งวันนี้เขาไร้พลังไม่เพียงไร้พลังยังต้องตัดขาดจากหูหลี่ทันทีไม่งั้นจะพัวพันตัวเองเข้าไปเดิมหูหลี่นอนอยู่บนโซฟาดื่มไวน์แดงอย่างสบายเมื่อเห็นจางถิงโทรมาเขาตื่นตัว นั่งตัวตรงรับสายคุณจางหูหลี่เรียกอย่างประจบเรื่องนี้ฉันช่วยไม่ได้กินให้อร่อยดื่มให้สนุกต่อไปอย่าติดต่อกันจางถิงพูดจบวางสายหูหลี่ถือโทรศัพท์ตะลึงคำพูดของจางถิงเมื่อครู่วนอยู่ในหัวเขาอะไรคือกินให้อร่อยดื่มให้สนุกฉันกำลังจะตายหลังรับสายนี้หูหลี่ตกอยู่ในภาวะช็อกเขาจบจริงๆเขาไม่ได้ทำอะไรต้องเป็นใช่เหวินเหวินแน่ไปทำให้คนที่ลึกซึ้งเกินอย่างถึงโกรธตั้งแต่เธอโทรหาเขาเรื่องเหล่านี้ตามมาทันทีหูหลี่เหมือนคนบ้าโทรหาใช่เหวินเหวินคุณหูเป็นยังไงบ้างฉันรอข่าวดีจากคุณนะน้ำเสียงนุ่มนวลของใช่เหวินเหวินดังจากโทรศัพท์ก่อนหน้านี้เมื่อหูหลี่ได้ยินน้ำเสียงนี้รู้สึกร้อนไปทั้งตัวแต่ตอนนี้รู้สึกขยะแขยงถึงขั้นอยากอาเจียนแกไปทำให้ใครโกรธมาแกจบแล้วบริษัทก็ถูกแกทำลายฉันไม่มีวันปล่อยแกหูหลี่ตะโกนอย่างสุดใจในโทรศัพท์คุณคุณหูเกิดอะไรขึ้นใช่เหวินเหวินได้ยินแล้วงงรู้สึกกลัวในใจตอนนี้กลับมาหาฉันเดี๋ยวนี้ฉันรอแกที่บ้านถ้าไม่มาตายหรือรอดก็แล้วแต่หูหลี่พูดจบวางสายความโกรธในใจลุกโชนต้องระบายกับใช่เหวินเหวินให้เต็มที่ใช่เหวินเหวินมองโทรศัพท์ที่ถูกตัดสายได้ยินเสียงตูตูด สอดคล้องกับความรู้สึกสั่นสะเทือนในใจตอนนี้เธอรู้สึกกังวลและหวาดกลัวน้ำตาแห่งความตื่นตระหนกไหลออกมา